สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมบีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บไซต์ที่หาเงินนะครับ โดยไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว ซึ่งเว็บตัวนี้มีชื่อว่า iPanelonline นะครับ เป็นเว็บ ตอบแบบสอบถามทั่วๆไปนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้ทำการสมัครก่อนนะครับผม สำหรับใครที่ต้องการสมัครนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเมื่อสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมให้มาดูตรงแบบสอบถามนะครับ ซึ่งแบบสอบถามนะครับเมื่อสมัครใหม่ๆนะครับ ก็จะขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับ แบบสอบถามนะก็เข้าไป ลองตอบแบบสอบถามกันได้นะครับ ผมก็จะได้แต้มมาเพื่อแลกเงินรางวัลนะครับ มาตรงรายละเอียดของฉันนะครับ เมื่อสมัครนะครับผม ลงทะเบียนครั้งแรกก็จะได้รับ 130 คะแนนนะครับ แล้วก็คะแนนต่างๆ เขาก็จะระบุนะครับว่าเราได้จากอะไรกันบ้างนะฮะ หลักเกณฑ์ของคะแนนนะครับในเว็บไซต์นี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การลงคะแนนการลงทะเบียนนะครับ ก็จะได้ไปแล้ว 130 นะครับ คนเพิ่งสมัครใหม่ก็จะได้ทุกคนนะครับ แล้วก็คะแนนสำหรับแบบสอบถามนะครับ แล้วก็การแนะนำเพื่อนนะครับ แล้วก็คะแนนอื่นๆนะครับเขาก็จะระบุมานะครับ 100 คะแนนนะครับก็จะได้ 20 บาทนะครับ ผมเพิ่งสมัครนะครับ ผมเพิ่งได้ 112 แต้มนะครับ อย่างที่บอกว่าแบบสอบถามเมื่อกี้นะครับ ลองไป เขาจะบอกว่าก็ได้คะแนนรางวัลนะครับ 139 126 167 เนี่ย เอาจริงๆแล้วไม่ได้ตามที่เขาบอกเลยครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมเท่าที่ผมเล่นมานะ ได้แค่1คะแนนเท่านั้นนะครับ แต่เว็บนี้นะครับ ผมแนะนำว่า ถ้าใครขยันก็ทำได้ถ้าแบบสอบถามทำเรื่อยๆนะครับ แต่ ผมแนะนำว่าให้ทำการแนะนำเพื่อนดีกว่านะครับ ตรงนี้นะครับ ซ้ายมือนะครับ แนะนำเพื่อนกดเข้าไป ตรงนี้นะครับ เมื่อคนคลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็ไปสมัครนะครับ ก็จะได้ 30 แต้มนะครับ เป็นอย่างต่ำนะครับ เนี่ยโดยการที่เราเอาลิงก์ของเรานะครับเป็นลิงก์สมัครนั่นแหละ แต่เป็น ลิงก์ที่มาจากเรานะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ Copy ลิงก์ตรงนี้เข้าไปนะครับ Copy เข้าไป แล้วก็ส่งให้เพื่อนๆนะไม่ว่าจะทาง Facebook ทาง LINE ทางอะไรให้เพื่อนคลิกเข้าไปแล้วก็สมัครครับ เราก็จะได้แต้มเพื่อไปแลกเงินนะครับ สำหรับใครที่ต้องการแลกเปลี่ยนเงินนะครับ ให้ไปที่แลกเปลี่ยนเงินนะครับ แลกเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับ สามารถแลกได้2แบบนะครับผม 500 บาทกับ 1,000 บาทนะครับ ซึ่งต้องมีแต้ม 2,500 แต้มนะครับ ก็จะเท่ากับ 500 บาท แล้วก็ 1,000 บาทเท่ากับ 5,000 แต้มนะครับ เมื่อต้องการที่จะแลกเปลี่ยนนะครับ เมื่อ คะแนนถึงแล้วนะครับ ผมก็ให้ทำการกดคำร้องขอการแลกเปลี่ยนนะครับ ก็ ลองเช็คดูนะครับผมให้วิธีการแรกนะครับผมชำระเป็นเงินออนไลน์นะครับ แล้วก็มีในทางเดียวนะครับก็คือชำระผ่านทาง paypal นะครับ อีเมลก็ระบุอีเมลของเรานะครับที่เป็นอีเมล paypal นะครับ แล้วก็เป็นชื่อของเรานะครับ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์เพื่อให้ระบบจะส่งรหัสผ่านนะครับ เพื่อเรามาป้อนตรงนี้นะครับ รหัสผ่าน Dynamic บนโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็กดตรงคำร้องขอการแลกเปลี่ยนแค่นี้ แล้วก็รอสักครู่แค่นี้ก็ระบบของ iPanelonline นะครับ ก็จะโอนเงินผ่านบัญชีของเราทาง paypal นะครับ ก็เรียบร้อยสำหรับการโอนเงินนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเว็บไซต์หาเงินฟรีโดยไม่ต้องลงทุนนะครับสำหรับใครต้องการให้ผมทำเกี่ยวกับคลิปวิดีโออะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่สนใจและต้องการสมัครจะลองไปเล่นดูนะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ